สวัสดีตอนบ่าย 2 โมงกว่าๆ จะบ่าย 3 ค่ะ คุณลูกค้าเอ้ย คุณลูกค้าเอ้ย คุณผู้ชมเอ้ย คุณผู้ชมเอ้ย มื้อนี้ยายอุ้มสหัสขันธ์ ยายอุ้มสหัสขันธ์จะพามาเฮ็ดแหนมเนื้อ เฮาก็มีเนื้อบด เนื้อบด เนื้อบดเฮาไปซื้อมา 6 กิโล เมื่อวานนี้ เฮาก็จะมีเนื้อบด เฮาก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมเฮาตำไว้หยาบๆ ข้าวเหนียวนึ่ง ข้าวเหนียวนึ่งนะคะ ไม่ใช่ข้าวนึ่งเหนียวนะ ข้าวเหนียวนึ่ง คือกันบ่ บ่มีหลายอย่างค่ะ ตามคำสั่งคุณลูกค้า คุณลูกค้า ลูกค้าที่น่าฮักของอุ้ม นี่ค่ะ มีเกลือ แล้วก็มีผงนัว ผงชูรส ผงชูรสนะคะ ซึ่งเฮาก็จะเริ่มยอง ยองของเฮาอันนี้ มันยองในนี่บ่ได้ เพราะว่ามันน้อย เฮาก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการยอง เพราะมันจะใหญ่หน่อย กะละแมง กะละมังถังแตกเรานี่แหละ ก่อนจะยองขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้อง ปิดผ้ากันแมะน้ำลายลงอาหาร <laughs> กันน้ำลายลงอาหาร แล้วก็เฮาก็จะใส่ถุงมือ ตอนยองมันสิได้ยาวๆ ได้เนี่ยนะคะ เฮาก็เอาเนื้อลงไป เทจวดลงไปเลย นะ ขออนุญาตนั่งคั่นอยู่พื้นเด้อมื้อนี้เด้อ ตามด้วย เฮาก็จะตามด้วย โอ้ย นั่งคัด เฮ็ดคักๆ ก่อนเด้อ เฮาก็จะคั่น ตามด้วยกระเทียม ลงหมดเลย มันสิได้แซ่บๆ หอมๆ กระเทียม เฮาตำไว้แล้วหยาบๆ หยาบๆ แล้วก็ผงนัว เฮาตวงไว้แล้วจ้ะ แล้วก็เกลือ แล้วก็คั่น คั่นไปเรื่อยๆ คั่นไปเรื่อยๆ ข้าวเหนียวเฮาจะใส่สุดท้ายค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเม็ดข้าวมันจะหัก มันจะเม็ดบ่งาม นั่งบ่ถนัด นั่งบ่ถนัด ขออนุญาตบาดคำ คั้นจนมันเหนียวเข้ากันหมดพุ่นละค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งมาค่ะ รวม6 กิโล เราก็จะทำตามคำสั่งขอบคุณที่หางานให้ยายอุ่มเฮ็ด ใส่หมวกกันผมหล่นลงใส่อาหารเฮานำ ถุงมือต้องใช้นะคะ ถุงมือนี่ขาดบ่ได้ เดี๋ยวขอเวลาคั้นเนื้อกับเครื่องเข้ากันก่อน ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไป ข้าวเหนียวนึ่ง โอ้ย ข้าวเหนียวนี่จะใส่สุดท้ายเลยจ้ะ ใส่แล้วก็คั้นเข้าไปมัน ย่องเข้าไป ย่องจนมันเหนียวพุ่นละค่ะ คั้นส้มจนเหนียวพุ่นละ ฝากแหน่เด้อ ฝากอันติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่อุ้มสาสขันแหน่เด้อค่ะ บ่มีอันว่างงานจ้ะ ว่างงานก็เลยหาแนวเฮ็ด พอให้มีหมู่ได้คุย เฮ้ย เหนียวตุ้ยตุ้ยเลยค่ะบัดนี้ แต่ว่ายังบ่เข้ากันดี ใส่เข้าแล้วคือบ่เข้ากันดี เหนียวแล้วจ้ะ เหนียวแล้วบัดนี้ ใส่ข้าวเหนียวไปค่ะ คั้นต่อไปอีก สมกึกสมกัก มักหยังก็เฮ็ดไป ข้าวเหนียวเฮาก็นึ่งแล้วก็ต้องแช่น้ำเด้อค่ะ ถ้าเฮาบ่แช่น้ำไว้ เวลาเอามาคั้นมันก็จะเป็นก้อน เป็นก้อน เป็นก้อน ข้าวเหนียวเป็นก้อนๆ อยากกินหยังก็เฮ็ดเอา อันนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งพร้อมจ้ะ เดี๋ยวมื้อหลังเฮาจะมาไลฟ์สดขายของ <laughs> ยายอุ้มสิพาไลฟ์สดขายของ คั้นจนมันเหนียวเข้ากันพุ้นละ โอ้ย อึ๊บ มึงดูนะ เหนียวเข้ากันตุยๆ เลย เป็นตาแซ่บแล้ว หอมห่วยๆ แล้ว เสร็จแล้ว แหนมเนื้อ แหนมเนื้อ ขั้นตอนต่อไปก็คือห่อค่ะ ห่อ ห่อก็จะใช้เวลาอีกอยู่จ้ะ นั่น มื้อนี้ยายอุ้มสาสขันขออนุญาตเด้อ แค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำอะไรก็จะลงให้ดูไปเรื่อยๆ ถ้ามีคนดู <laughs> ขอบคุณผู้ชม ขอบคุณหลายๆ จ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย